สามชอ Family
นี่จ้า มันมาแล้วจ้า แจ็คไปไหนไม่ได้เลยจ้า แจ็คกลัวงู โอ้ยขนลุก ดีนะเมื่อกี้คุยอยู่ข้างๆ ไม่โดนงูฉกเอา
ใครยังคุย
อย่าไปไหนนะ อย่าไปนะ เดี๋ยวให้เขาเอาไปปล่อยนะ ไปปล่อยในที่ที่ปลอดภัยนะ ที่ที่ไม่มีอันตรายกับท่านนะ อุ้ยดูดิ ตัวอย่างยาวเลย ตรงนี้มีเด็กเนาะ ถ้าจะมาให้โชคให้ลาภความเป็นสิริมงคล เราก็ขอรับไว้นะท่านนะ แต่เราต้องแยกกันอยู่จริงๆ เราไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้เนาะ เพราะที่บ้านมีเด็กเนาะ เกิดท่านพลั้งเผลอไปทำอันตรายกับเด็ก ท่านก็จะถูกผู้อื่นเขาทำร้ายนะ ดังนั้นเราจะไม่อยู่ด้วยกันเนาะ เราต่างคนต่างอยู่นะ นะ ท่านก็ไปที่ของท่านเนาะ ที่ที่มันปลอดภัยนะ
ถอยไปแล้ว เฮ้ย นี่ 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 นี่มาตรงกลางนี่แล้วค่ะ
นู่น นู่น ไปนู่นแล้ว หัวไฟแล้ว หัวไฟตรงกลางนู่นแล้ว
นี่หัวไฟนี่ ตรงเสาไฟเนี่ยค่ะ นี่เสาไฟ จับหัวให้หน่อย
เฮ้ย อย่า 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 อย่า
เมื่อกี้โดน ไม่โดนกัดใช่ไหม
จะไปโดนทำไมอ่ะ โดนก็โดนนิดหน่อย ไม่เป็นไรเนี่ย เฮ้ย
สวัสดีเหรอ
เอาล่ะ สวัสดีครับ
ถ่ายแล้ว
วันนี้พบกับบ้านสามชอนะครับ วันนี้ป๊าป๊าจะตัดต้นไทรเกาหลีออก เพราะว่า
มีงู
วันนั้นป๊าป๊าเจองูเขียวอยู่ตรงนี้
งูเขียวพระอินทร์
มันทำให้ป๊าป๊าตกใจ พอตกใจเสร็จปุ๊บ
เราต้องแก้แค้นมัน
ไม่ได้แก้แค้นลูก เราแค่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ทำให้พื้นที่บ้านเรารก จนมีพวกสัตว์ร้ายหรือสัตว์ที่มีพิษมาอยู่ โอเคไหม
นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ลองจับเล่นดีกว่า มันจะแหลมไหมนะ โอ้ ใช้มีดด้วย ใช้มีดโคตรดี โอ้ต้นใหญ่มาก
ครับ
สระหน่อยเดี๋ยวทุกคนค่อย
ไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ
มาแล้วไม่บาปหรอ
บาปอะไรครับ
ฆ่าสัตว์
ฆ่าสัตว์อะไรเราไม่ได้ฆ่าสัตว์
ฆ่าต้นไม้ มัน ต้นไม้มันก็เหมือนเป็น ที่ป๊าป๊าพูดตัวที่ออกมา
ไม่เชื่อ
มาตายมาเลยไหม
ยืนนิ่งๆนะ ยืนนิ่งๆเดี๋ยวต้องถ่ายนิ่งๆถ่าย
นะ
ตาตาไงตา
ป๊าป๊าเอาต้นใหญ่ๆดู
ไม่ถ่ายแล้วมันไม่นิ่ง
ป๊าป๊าหนูอยากยกมั่งอ่ะ
มาม่าไม่ถ่ายแล้วมันไม่นิ่งเลย
เอายกต้นใหญ่ๆ
ยกเลย
นี่นะครับคือน้ำเบลผมยกได้ ผู้ไหล ผู้ไหล เอามาให้หนูยกมา เร็วป๊าป๊าหนูยายยก
โอ้ย เดี๋ยว
ขอว่าต้องเอาหมดเลย
อันนี้อันตรายนะครับเด็กๆถ้าทำนะ
ตัวก็เด็ก
หนูไม่ได้เด็กนะถ้าทำเองนะ โอ้โคตร
อ่ะโชกุนจับเลยนี่โคตร
ทุกคนทำแบบนี้ได้ไหม สองนิ้วแบบนี้นี่
มาว่าเอากองไว้ตรงนี้ตรงนั้นมันจะขวางทางนี่วางไว้ตรงนี้ก่อน
นี่มันเราวางไว้ตรงนี้ ให้หนูช่วย
อันนี้เราใช้เวลาปลูกประมาณ
5 ปี
5 ปีเนาะ
โอ้แต่มือป้าเป็นลูกแก้วอ่ะ
ไหน
เนี่ย
ขอดูหน่อย
<laughs> หมาเป็นลูกแกไม่ต้องเอานะไปเอานี่พัตเตอร์นะไปดูมีพัตเตอร์ป่ะ
เจ็บ
พัตเตอร์มาพันมันจะได้ไม่เจ็บ
เคยทำ
กองไว้ก่อนก็ได้
หนูถือเอง คุยโทรศัพท์มันมีงูออกมา
เหรอ
ใช่ไหม
เหรอ
บ๊ายบายจบแล้ว
ไม่มีแล้ว ยังพิเศษของมันนี่ถูกมากกว่าจะได้
อีกข้างนึงอะมามา
โล่งเลย
เราจะทำโซนนี้ก่อนพรุ่งนี้วันเสาร์
จะเป็นลูกเพื่อนทั้งวงทำไมยาก
ลิลิตากะติอะลิลิตากะตา ตากะติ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  ชนะป๊าป๊าเหมือนพม่าเลยอ่ะ
อ่ะทุกคน
ลากมา
อะไร ตัดไปบาซี่ ครับ
วันนี้เรา
วันนี้เราก็
จะทำภารกิจอะไร ขนต้นไม้ไปทิ้ง ที่เราตัดกัน แต่เรายังเหลืออีกครึ่งหนึ่งยังไม่ได้ตัด เพราะหลังจากวันนั้นที่เราตัดแล้วป๊าป๊าเจ็บมือเลย ทุกคนวันนี้เราเจอผีเสื้อ และมาม่าจะบอกว่า นี่ ผีเสื้อมันมาวางไข่ และตอนนี้มันมีหนอนกำลังกินต้นส้มของมาม่า
แน่นอน
และตอนนี้หนอน ก็ได้ กลายเป็นดักแด้ นี่กลายเป็นดักแด้
ดักแด้ จะกลายเป็นผีเสื้อแล้วทุกคน
ดักแด้ กิ่งนี้มาม่าเด็ดออกมาแล้ว นี่เห็นไหมมันมาหาพวกมันเนี่ย มันบินมาหาพวกมัน นี่มันเป็นดักแด้ตัวน้อยๆอยู่ตรงนี้นี่
เฮ้ย
นี่เดี๋ยวมา
เอามันไปแล้ว ดักแด้อะ
ใช่ มันเป็นดักแด้นี
ในผีเสื้อมันจะกลั่บมาอีกไหมมันไปแล้ว
แล้วเดี๋ยวดักแด้ตัวนี้มันก็จะกลายเป็น
ผี
ผีเสื้อ
เสื้อ
เราจะไม่ขังมันปล่อยให้มันเป็นอิสระ เดี๋ยวมันก็กลายเป็นออกมา
เราจะไม่ฆ่ามันไม่งั้นเราจะบาป
แต่มาม่าว่ามันต้องมีหนอนผีเสื้ออยู่ในนี้อยู่นะ เพราะว่าใบมันเป็นรูเหมือนมันมี อะไรที่กินเนี่ยอย่างเนี้ย อย่างใบเนี่ยเห็นไหม มันมีรอยกินของหนอน เพราะฉะนั้นแสดงว่ามันยังมีหนอนอยู่แต่เราอาจจะมองไม่เห็น เพราะว่าหนอนมันเป็นสีเขียวใช่ไหม บางทีมันก็
มันกลมกลืนกับต้นไม้
หลบ ใช่ มันก็อยู่หลังใบมั่งอะไรมั่งเงี้ย
แต่เราไม่ชอบหนอนอะ
แต่มาม่าเจอ2ตัวแล้วนะ แต่มาม่าหยิบออกไป เพราะม้ากลัวต้นส้มจะตาย ป๊าป๊าก็ไล่ตัด แล้วเดี๋ยวทยอยเอาขึ้นหลังรถ เดี๋ยวเราจะไปทิ้งกัน ความจริงพอตัดเสร็จเราต้อง
เอาขึ้นไป
ลาก ไปทิ้งเลย เพราะว่ามันจะไม่มีใบที่ร่วง แต่พอดี ไม่ว่างเลย คราวนี้เดี๋ยวเราจะต้องมานั่งกวาดกัน
ทุกคนแต่ระวังนะ
ระวังนะลูก
ช่วยกันลากออกมาให้ป๊าป๊าตัด
ระวังนะทุกคนไม่มีอันไหนดักเลย ระวังนะเผื่อมันมีตะ
ใบมันแห้งแล้วไง ใบมันแห้งแล้ว
ไม่กลัวตะขาบเลยเหรอ
ไม่
ถ้าตะขาบมันมา
วิ่ง
โหบอกว่าไม่กลัววิ่ง ทุกคนดูต้นไม้นี้ดิหนักมาก
ไม่หนัก
สูงมากครับ
นี่ด้วย ป้าอันนี้ก็เล็กหรอไปไว้หลังรถนะ
ครับ
ก้านไหนเล็กๆเอาขึ้นไว้หลังรถเลยลูก
ก้านนี้โคตรอ่อนแอ ทุกคน ดูก้านนี้อ่อนแอมาก
ใบมันร่วงหมดแล้วไงลูก
มันตัดแบบนี้แล้วมันหนัก
ตีปั๊ว ตีปั๊วเลือดไหลเลยนะเนี่ยถ้ามีหนามตีปั๊วนิดนึง
เดี๋ยวในรถนี้เราจะเป็นป่าแล้ว
เลือดไหล แต่ถ้าเจาะเลือดไหล
เดี๋ยวในรถนี้เราจะเป็นป่าแล้ว
แล้วขอดูโอ๊ยพี่ โอ้ ทุกคนเดี๋ยวไปดูตอนที่
เต็มยังเต็ม
โอ้ เหมือนป่าเลย
โอ้
เหมือนป่ามาก
รถเก๋ง
ใส่อะไรเล็กๆได้อยู่
แต่ทำรถเก๋งให้มันเหมือนรถกระบะใส่ได้ทุกอย่าง เราขนไปทิ้งกัน
ถ้าเราซื้อรถกระบะนี่ใส่อะไรได้ทุกอย่างเลยนะ
หนีหนีลูกหนี
ทำเป็นแบบเหมือนสระน้ำกระจาย
หรือที่เหลือเอาใส่ถุงดำก็ได้
ทุกคนดูดิแผล เนี่ยเพิ่งไปล้มมาตรงเข่าด้วย
โอ้ my god
เพราะหนูวิ่งไงใช่ไหม
เพียบเลย ใช่ นี่ แผล
ป่าหนูไปที่โกยมา เร็วๆ ชนะกวาดกองรวมกันเลยลูก น้องชนะก็กำลังกวาดเนาะ กวาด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 คร่าวๆก็ได้เดี๋ยวที่เหลือให้ป้าไปกวาดช่วย
อ่ะ ได้ที่แล้ว
โชกุนมาโกยตรงนี้อันนั้นไม้กวาดอันนี้โกยตรงกวาดตรงนี้ กวาดเลยกวาดให้กองรวมกัน น้องโชกุนก็กวาดด้านในกวาดกองรวมกันเดี๋ยวให้ป้ามาโกย ทำหลายคนช่วยกันก็จะเสร็จไวขึ้นเห็นไหมถ้าทำคนเดียวก็เสร็จได้แต่ว่ามันก็จะช้าลงไปอีก
ถึงกว้าง
อยู่ตรงนี้โชกุน เนี่ยกวาดเข้ามาให้เข้ามา
ต้องหาที่คนผมใหญ่ๆได้
เก่งจังเลยอ่ะ
แล้วทุกคนนี่
นะอย่าเพิ่งนู่นไปเปิดให้ป้าอีกใส่นู่น
ทุกคนดูดิ
โอ้ my god
มาหนูมา
โอ้ my god ถังขยะ จริงๆอันนี้มันถุงอะ
หัวใจ
ที่มีนะโต๊ะ ที่มีโต๊ะนี่คนนะให้ที่เขายังเอโต
เปิด เอ้ยอย่าให้หล่นนะโอเค
อันนี้ดักแด้นะคะ ที่วันนั้นมันเป็นตัวดักแด้ถ่ายไว้กับน้องชนะ อันนี้มันบินออกไปเป็นผีเสื้อแล้วเหลือแต่เปลือก เหลือแต่เปลือกของดักแด้ไว้ นี่มีรูด้วยที่มันออกมาตอนนี้มันแห้งแล้วนะคะ เฮ้ย